สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงครึ่งเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นครึ่งเดือนของเดือนที่ สิบสอง เดือนสุดท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ละ จะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นเราก็ต้องดูกับดาวสองดวงที่กำลังจะขยับในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวานะคะ เราเริ่มต้นตามดาวกันก่อนแล้วค่อยมาสรุปเนาะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะเริ่มยกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ สิบหก ธันวาคม พระอาทิตย์เข้าสู่ภพเรือนปัตตานี สำหรับคนโสดเนี่ยการที่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเข้ามาอยู่ในเรือนที่มีตำแหน่งเป็นคู่มิตรใหญ่เนี่ยจะเป็นโอกาสดีที่คุณจะพบเจอคนที่ถูกใจนะคะ พบเจอคนที่มีลักษณะของของความเป็นผู้นำนะคะ ตัวเจ้าชะตาเนี่ยจะได้จะได้คนที่เข้ามาพูดคุยสำหรับคนโสดนะ ก็มีเกณฑ์ของการเข้ามาพูดคุยแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบดีจังเลย ตำแหน่งดีลักษณะดี หรือมีทิศทางชีวิตในการพูดคุยกับเจ้าชะตาเนี่ยส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีนะคะ ก็เกณฑ์นี้ก็ถือว่าออกแนวดีเพียงแต่ว่าปัดดาวเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยไปอยู่ในเรือนวินาศ ก็หมายถึงว่าคนที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้อาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานมาแล้ว และต้องดูดีๆ ต้องดูดีๆว่าเขายังโสดอยู่หรือเปล่านะคะ ตัวเจ้าชะตาเนี่ยลักษณะของดาวพระอาทิตย์ที่เข้าสู่ภพเรือนปัตตานีสำหรับคนที่มีคู่ ระยะเวลานี้อาจจะเป็นระยะเวลาที่ร้อนเหมือนกันนะคะ ในบรรยากาศของความรักในในส่วนของคู่คู่สมรส อ่า คู่สมรส ต้องเรียกว่าคู่สมรสนะคะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็จะมีโอกาสที่ว่ามันมีลักษณะของความตึงๆ แม้จะเป็นมิตรนะ อ่า ต่างคนต่างมีทิฐิ ต่างคนต่างเอาชนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของคนที่เป็นคู่สมรสเนี่ย ต้องพูดคุยกันดีๆ เพราะว่าทิฐิมานะสูง แล้วก็การตกลงเจรจาอะไรในระยะเวลาเนี้ยมันลับสมองประลองกำลัง และตัวเจ้าชะตาจะรู้สึกว่า ถ้าสมมุติมีเกณฑ์ที่แบบทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะ ช่วงนี้จะรู้สึกว่า ไอ้ ไอ้แฟนเราเนี่ย ไอ้สามีหรือภรรยาเราเนี่ยมันน่าหมั่นไส้จังเลย มันเวลาคุยด้วยไม่คุย หรือเวลาเราไม่อยากคุยเขาจะมาคุยด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือดาวอาทิตย์อะเล็งดวงชะตาก็จะใจร้อนอยู่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นก็ระวังปากระวังคำ แล้วก็จะเจรจาอะไรกันก็ ให้ประนีประนอมบ้าง แล้วมันมีพระจันทร์อยู่ต้นในช่วงปลายปลายปีอ่ะ ในช่วงปลายเดือนธันวาคมอ่ะ มันก็จะมีลักษณะของคู่ผัวเมียที่ทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรเป็นธรรมดาอะไรเงี้ยนะคะ สำหรับบางท่านบอกไม่ได้มีเกณฑ์ทะเลาะหรอกแต่แฟนป่วยแอดก็เป็นไปได้เพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ในเรือนเนี้ยปวดหัวตัวร้อน แต่โดยรวมอาจจะมีเรื่องของการได้รับอะไรโดยเสน่หาอยู่นะ พระอาทิตย์เป็นคู่มิตรอยู่ในเรือนของพฤหัสเนี่ยนะคะ ก็มีเกณฑ์ของการที่จะได้รับอะไร พระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะ ลักษณะของเจ้าชะตาช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์ของการเดินทาง มีเกณฑ์ของการติดต่อสมาคมการสังสรรค์การพบปะพบเจอคนรอบตัว และมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบตัวด้วย ปัตตานีไม่ได้แปลว่าคู่ครองอย่างเดียว ยังแปลว่าเพื่อน คนทำงานด้วย ผู้บังคับบัญชา หรือคนที่ร่วมทุนร่วมหุ้นกับเจ้าชะตานะคะ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับคนโสดเนี่ย คนที่เข้ามาระยะเวลานี้อาจจะไม่ใช่แค่คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือคนที่คุณรู้สึกว่าดีจังเลย อาจจะมีเกณฑ์ของคนที่เข้ามาจีบหรือคนที่เปิดใจมีลักษณะที่เป็น อ่า เขาเรียกว่าเพื่อนรักหรือเพื่อนที่คุยกันมายาวนาน ครอบครัวก็รู้จักในสถานะเพื่อนสนิทอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าสิ้นสุดทางเพื่อนนะคะ หรือบางคนช่วงนี้ด้วยการเดินทางบ่อย เหมือนน้องเบลล่านะคะ กับแฟนปัจจุบัน พบเนื้อคู่ด้วยการเดินทาง บนรถ บนเครื่องบิน บนเรือ บนอะไรอย่างเงี้ย หรือพบในสถานที่ที่คุณไปติดต่อการงานนะคะ การเข้าสังคมแล้วก็มีแบบมีเพื่อนๆ งานปาร์ตี้ งานเลี้ยงรุ่น งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ถ้าพระอาทิตย์อยู่ในเรือนปัตตานีมีเรื่องระวังไหมแอดว่าช่วงระยะเวลานี้ถ้าคือสัจชะเนี่ยเข้ามาอยู่ในภพเรือนปัตตานีนี่มีการปะทะกันในขึ้นโรงขึ้นศาลได้ยกเว้นคุณจะทำงานที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการต้องพูดคุยกันในเรื่องพวกนี้นะคะ ไปที่ศาลไปที่โรงพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเกณฑ์เหมือนกัน มีเกณฑ์ไปไปทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนจนถึงลงถึงศาลถึงตำรวจอะไรเงี้ยค่ะ บางครั้งดาวพระอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนนี้นะคะ แล้วดาวปัตตานีเนี่ยไปอยู่ในเรือนวินาศมันหมายถึงว่าบางทีคุณเป็นไม่ได้ทำคู่ครองของคุณหุ้นส่วนของคุณนะคะ หรือคนร่วมทุนคนร่วมหุ้นของคุณนะคะ ที่ทำงานด้วยกันอ้างชื่อคุณแล้วก็คุณก็เดือดร้อน เพราะเขาก็มีกรณีของพระอาทิตย์เป็นเขาเรียกว่าพระอาทิตย์เป็นกาลีจรหรือว่าดาวตั้งรับไม่ดีนะคะ เดี๋ยวให้แอดเซตไอ้ไอ้ดาวไอ้ดาวครึ่งปีไอ้ครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะ แล้วแอดจะทำนายเจาะลึกดาวพระอาทิตย์ที่มีดาวตั้งรับให้ช่วงระยะเวลานี้บางคนมีเกณฑ์เหมือนกัน พระอาทิตย์เข้าเนี่ย แฟนเจ้ายศเจ้าอย่าง สอง หุ้นส่วนก็คุยเจรจาตกลงอะไรระยะเวลานี้ไม่เป็นผลดีเพราะอะไร พระพุธของคุณอยู่ในเรือนอริ เมื่อดาวพุธของคุณนะคะอยู่ในเรือนอริและมีตำแหน่งของการเดินที่ไม่ค่อยดีเนี่ย ก็ต้องบอกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะช่วงระยะเวลานี้อาจจะจำเป็นอย่างมากเลยที่คุณจะต้องประคับประคองอารมณ์ตัวเองหรือคำพูดตัวเองนะ ดาวประจำตัวของคุณอยู่ในเรือนอริ มันจะมีปัญหาคล้ายๆว่าการพูดการเจรจาการติดต่อเอกสารสัญญาต่างๆมันไม่ลื่นไหล เพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่ทำงานด้วยด้วยเรื่องสัญญาเรื่องเอกสารเรื่องที่มันต่อเนื่องกันในทำงานต่อเนื่องกันแล้วเขาทำไม่เรียบร้อยแล้วมันมีผลกับคุณนะคะตัวเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ด้วยพุธเดินไม่ดีครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะพูดอะไรให้คิดก่อนพูดไม่ต้องรีบพูดนะคะ หัวร้อนง่ายนะคะทุกการงานของคุณในช่วงระยะเวลาต้องทุ่มเทต้องทุ่มทุน ดาวพุธของคุณเนี่ยเป็นทั้งเจ้าเรือนของความมั่นคงเป็นทั้งเจ้าเรือนตน เดินในลักษณะเนี้ยทะลุปีอ่ะต้องบอกว่าทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเอกสารสัญญา การพูดการเจรจาการรับปากเนี่ยมันเกิดปัญหาได้ง่ายนะคะ ระวังปากระวังคำระวังคำพูดก่อศัตรูขวางหูชาวบ้านนะคะนอกจากนี้ก็ระวังเอกสารหลักฐาน นะคะแล้วก็คำพูดระยะเวลานี้พูดเจ็บเหน็บเก่งอะชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ เอาละทีนี้เราไปดูดาวพระศุกร์บ้าง พระศุกร์เนี่ยจะยกเข้าสู่ราศีกุมตำแหน่งราชาโชคเอ่อตำแหน่งเทวีโชคนะคะแต่เขาเป็นคู่ขัดแย้งกับเจ้าเรือนพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนวีนาศนะคะ ก็แน่นอนนะว่าระยะเวลานี้นะคะเมื่อดาวศุกร์เจ้าเรือนปุตตะเนี่ยเข้าไปอยู่ภพเรือนมรณะเอาความเป็นดาวศุกร์ก่อน ในลักษณะของความเป็นดาวศุกร์ที่เข้าไปอยู่ในเรือนมังกร ก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยมันเป็นเทวีโชคมีเสน่ห์นะคะแอดบอกแล้วว่าคุณมีเสน่ห์ดาวพระอาทิตย์อยู่ในเรือนปัตตานีคุณก็มีเสน่ห์เป็นคู่มิตร พบเจอใครๆก็มีแต่คนชอบเพียงแต่ว่าอารมณ์อะจากดาวพระพุธอะอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะอารมณ์เหมือนแบบว่า พูดคำหนึ่งประชดสามคำแต่ก็มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามหรือเสน่ห์กับใครสักคนที่เข้ามา ช่วงระยะเวลาเนี้ยรักษาความเป็นเทวีโชคด้วยอะไรรู้ไหม ด้วยการ รักษา อารมณ์ตัวเองเพราะมันเป็นจังหวะที่เจ้าชะตาจะทำอะไรก็ได้พระศุกร์ในเรือนนี้จะส่งผลให้คุณได้รับการยอมรับนับถือจากบุคคลอื่นแต่จิตใจมันจะขุ่นมัวขัดแย้งอารมณ์เสียจากพระพุธและพระศุกร์ที่มันขัดแย้งกับเรือนมรณะระวังเจ็บไข้ได้ป่วยนะระวังคือ คือมันติดติดขัดขัดหัวร้อนได้ง่ายแล้วมันเครียดอะปวดหงปวดหัวอะไรเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นนะประคับประคองอารมณ์ตัวเองดีๆส่วนดาวพระเกตเนี่ย แอดไล่ดาวให้ก่อนนะพระเกตเนี่ยไปอยู่ใน ในเรือนปุตตะซึ่งดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยไปอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยมันก็ต้องทายว่าอะไร เกตในเรือนปุตตะช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ก็จะมีเรื่องของบุตรบริวารลูกน้อง รวมถึงเพื่อนญาติอะไรเงี้ย ทำอะไรแปลกๆอ่ะ ทำอะไรแล้วคุณก็หงุดหงิดใส่เขาเหมือนกัน แล้วก็ ทำอะไรแบบไม่มีเหตุผลรองรับ ชาวลัคนาราศี ชาวลัคนาราศีเมถุนก็เลยตำหนินะ คือเพื่อนญาติจะทำอะไรแปลกๆ หรือ เอาข้าวเอาของหรือไปเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมได้นะคะ ดาวพระเกตในเรือนปุตตะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เกตในเรือนปุตตะสำหรับตัวเจ้าชะตาเองที่ไม่ใช่ลูกนงลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะต้องบอกว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณเป็นคนทันสมัย แล้วพวกนั้นน่ะเป็นคนโบราณ <laughs> คุณเป็นคนทันสมัย คุณไม่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของการอะไรบนบานศาลกล่าว แล้วไปปรากฏว่าเดินเข้าไปลูกน้องแบบโอ้โหไหว้อะไรควัน เพราะฉะนั้นคุณจะ คุณจะไม่ยับยั้งอารมณ์นะคะ ช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเป็นคนทันสมัย เมกะโปรเจกต์ ทำอะไรก็ตามเนี่ย เป็นคนทันในเทคโนโลยีนะคะ เรื่องต่างๆของเจ้าตาพยายามปรับปรุงให้มัน ให้มันง่ายขึ้น ให้มันแบบ เหมือนกับชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงระยะเวลาเนี้ย ไม่พยายามใช้เทคโนโลยีเก่าเลย หรือถ้าเทคโนโลยีเก่าที่มันล้าสมัยไปแล้วคุณจะไม่เอา คุณจะทำทุกอย่างด้วยแบบด้วยความทันสมัย และบางครั้งถึงแม้คุณจะรู้รื้อโปรเจกต์เก่าขึ้นมาทำอะไรในช่วงระยะเวลานี้มาขับเคลื่อน มาลุยหรือมาทำอะไรต่างๆ คุณจะทำให้มันดีขึ้นน่ะ คือเมถุนเนี่ยต้องบอกว่าคุณเป็นวัยรุ่นมาก เพียงแต่ว่าเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนไปหน่อย ในช่วงระยะเวลานี้ แล้วก็รู้สึกว่าบุตรหลานบริวาร เอ้า มันทำไมทำอะไรแปลกๆ หรือบางทีช่วงระยะเวลานี้คุณสอนใครไม่ขึ้น บางทีสอนไปให้ไปทางซ้าย มันก็อยากไปทางขวา แล้วมันก็พบว่ามันต้องอ้อมอะไรอย่างเงี้ย คุณบอกทางตรงมันก็ต้องอ้อม คือมันออกแนวว่าลูกน้องดื้อรั้น เย่อหยิ่งเกเร หรือไปทำอะไรที่คุณไม่ชอบ บางทีอาจจะบอกอย่างเงี้ยนะคะ ลักษณะพระเกศอยู่ใน ในเรือนนี้ แล้วดาวเจ้าเรือนพระศุกร์เนี่ย ไปอยู่ในลักษณะขัดแย้งกับมรณะ ลูกน้องอาจจะชอบในเรื่องของเนี่ยค่ะ ในเรื่องของ บนบานศาลกล่าว ในเรื่องของการแก้กรรมอะไรเงี้ย คุณก็พยายามจะบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ไปเชื่อในเรื่องพวกนี้ ก็ต้องให้เขา พบเจอเอง ทีนี้เจ้าชะตาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเกิดคุณมีลูกดี ลูกน้องลูกศิษย์คุณจะเกเร บางทีคุณมีลูกน้องลูกศิษย์ดีนะ ลูกคุณจะคุยยากอะไรแบบนี้ค่ะ ในช่วงนี้นะ ในช่วงนี้ต้องมีการเปิดใจคุยกับบุตรหลานกับบริวารกับลูกน้อง อืม เปิดใจคุยกันเพื่อให้ทุกอย่างราบรื่น แอด แอดคิดว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยจะมีประมาณนี้ แต่บางคนมีเกณฑ์อันนี้นะ คือคุณไม่เชื่อในเรื่องนี้ใช่ไหม ปรากฏว่า คุณอาจจะไปปฏิบัติธรรม คุณอาจจะไปอะไรแล้วคุณได้ยินเสียงเด็กวิ่ง แอดไม่ได้บอกให้คุณเชื่อ แต่บอกว่าคือการมีพระเกศอยู่ในเรือนเนี้ย มันก็จะเจอความลึกลับอะ ไม่จากลูกน้อง ไม่จากบริวาร ก็จากที่ตัวเองไปพบเจอ ก็มีโอกาสที่จะพบเจอ คุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เชื่อในเรื่องนี้ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีเรื่องของการโอกาสได้รับโชคนะคะ พระเกศในเรือนปุตตะเนี่ยมีโอกาสได้รับโชคนะ แล้วก็ตัวเจ้าตาบางคนเนี่ยคำอธิษฐานบางอย่างก่อนหน้านี้ แล้วคุณพยายามปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เพราะพระเกศมันเป็นเรื่องของโชคลาภความสำเร็จไปอยู่ในเรือนที่เป็นเทวีโชคมรณะ แต่ว่าเลขหรืออะไรต่างๆ มันจะเป็นมันจะเกี่ยวกับเรื่องของความเสียหายที่คุณไปพบเจอระหว่างทาง รถชนอ่านหนังสือพิมพ์อ่านอ่าดูทีวีแล้วไปเห็นดูคลิปข่าวต่างๆ แล้วไปเห็นแล้วไปตีโลกไปตีเลขอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จะมีโชคจากการเสี่ยงเสี่ยงดวง แต่ลักษณะพระเกศเข้าอย่างเงี้ย ก็โชคลาภความสำเร็จเข้ามาก็ก็หมดไป สิ่งที่จะต้องเตือนเจ้าชะตานะคะ ที่การไล่ดาวครั้งแรกก็คือ ดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ เข้าสู่ภพเรือนกระดุมพระในลักษณะเป็นนิจ แล้วก็ค่อนข้างที่จะผิดปกติ ก็ต้องบอกว่าอังคารตำแหน่งเนี้ยจะส่งผลในเรื่องของเงินทองต่างๆของเจ้าชะตา มีผลทำให้คุณทะเลาะแตกแยกแตกหักกับคนรอบตัวนะคะ ตัวเจ้าชะตาช่วงระยะเวลาเนี้ยผลประโยชน์อาจทำให้คุณเสียเพื่อน เสียคนร่วมงาน การใช้จ่ายของคุณในระยะเวลาเนี้ยบางครั้งอาจจะไม่ได้วางแผนอะไรเลย ขอให้วางแผนสักหน่อยในช่วงปลายปี เพราะมันจะเป็นลักษณะของการใช้จ่ายแบบกล้าได้กล้าเสียจนทั้งไม่คิดหน้าคิดหลังนะคะ ลัคนาราศีเมถุนเนี่ยจริงๆแล้วด้วยลักษณะของเรือนสหัชชะของคุณเนี่ย ดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณเนี่ยไปเป็นเทวีโชคในเรือนมรณะ แสดงว่าระยะเวลาเนี้ยคุณมีเกณฑ์ของการเดินทางนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะไปตกลงเจรจาออกสังคมอะไรซึ่งมันดี แต่มันเหมือนกับใช้เงินเยอะไปหน่อย โดยรวมแล้วเนี่ยต้องบอกว่า พระพระอังคารอยู่ในเรือนกระดุมพระนะคะ แม้จะเป็นนิจ ดาวประจำตัวแม้จะเป็นคู่ศัตรูในเรือนอริ แต่โดยรวมและแอดมองว่าสหัชชะเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนมรณะ แปลว่าเจ้าตาเนี่ยอยู่กับบ้านไม่ได้ ช่วงระยะเวลานี้อาจจะต้องพบปะสมาคมนะคะ เพื่อที่จะให้ได้งานต่างๆมา แต่ว่าอย่าดุเดือดนัก อย่ากล้าได้กล้าเสียเกินไป เพราะว่าต้องวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน ต้องวางแผนในเรื่องของการวางโปรเจกต์ต่างๆ ใช้เงินทองต่างๆ ช่วงระยะเวลานี้ก็คำพูดคำจาเบาได้ก็เบานะคะ คิดก่อนพูดได้ก็คิด ก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมหุ้นได้ลงทุนหรือได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองวางแผนมา และงานการต่างๆที่มองว่าอยากทำในช่วงระยะเวลานี้แอดมองว่ามีโอกาสทำสำหรับบางคนที่แอดบอกว่าอาจจะมีโอกาสขัดแย้งกับเพื่อนหรือบริษัทของเพื่อนด้วยการมองงานเดียวกัน แล้วคุณได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีปัญหา แต่จริงๆมันน่าจะเริ่มมีปัญหามาสักพักหนึ่งแล้วไหม เพราะว่าลาภะเข้ามาเป็นนิจอยู่ในเรือนกระดุมพระหมายถึงว่าโชคลาภและความสำเร็จต่างๆอะไรของคุณที่มีในช่วงระยะเวลานี้มันจะขัดแย้งกับเพื่อนน่ะ เออ ผลประโยชน์บางอย่างมันจะทำให้เสียเพื่อนอะไรแบบเนี้ย หรือแบบว่าคุณเป็นสสเพื่อนเป็นสสอยู่ดีๆ ไปอยู่ในอีกพรรคหนึ่งอ่ะ อันเนี้ยมันจะเห็นชัดเจน แล้วปรากฏว่าคุณได้ คุณได้ เพราะพระอาทิตย์ของคุณไปเป็นคู่มิตรในเรือนปัตตานี โชคลาภความสำเร็จของคุณได้นะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ ก็เคือง อืม ก็เป็นประมาณนี้ อันนี้ก็คือดาวทุกดวงที่แอดไล่ให้อะนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าชาวลัคนาราศีเมถุนน่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ดาวโดยรวมเป็นยังไง ตัวตนก็อย่างที่แอดบอกว่า ลัคนาราศีเมถุนในช่วงระยะเวลานี้ตัวตนอาจจะเป็นคนขี้หงุดหงิด ด้วยดาวพระพุธของคุณเดินในตำแหน่งอย่างเงี้ยนะ ถูลู่ถูกังเก้เก้กังกังอารมณ์เสียอะไรไปเรื่อยนะคะ ตำแหน่งของดาวประจำตัวไม่เอื้อประโยชน์ให้คุณเป็นคนอารมณ์ดี แต่ก็เป็นคนที่สู้ทุกทิศนะ ชีวิตคือการต่อสู้ในระยะเวลานี้มีเกณฑ์เดินทางบ่อยมากๆในการทำงานและด้วยลักษณะบารมีหรืออะไรต่างๆของคุณในช่วงระยะเวลานี้ที่พระศุกร์เป็นเทวีโชคเนี่ย ถือว่าแม้ลับหลังก็จะพูดถึงคุณไม่ดี แต่ต่อหน้าก็จะมีการขอความช่วยเหลืออะไรไป มักจะได้รับความช่วยเหลือ ติดต่ออะไรไป มักจะได้รับดังที่ติดต่อนะคะ ลักษณะของคุณด้วยมั้งที่มันเป็นเทวีโชค แต่ข้างในมันร้อนรุ่มนะ จำได้ไหมที่แอดบอก เพราะฉะนั้นลักษณะของคุณมีเสน่ห์ที่จะไปขอให้ใครช่วยก็ได้ในช่วงระยะเวลานี้มีทิศทางที่ดีในโดยรวม เพราะฉะนั้นก็แค่บริหารจิตใจ เพราะตัวตนช่วงนี้จิตใจไม่ค่อยดีนะคะ จิตใจจะรู้สึกหงุดหงิดง่าย อารมณ์เสียง่ายนะคะ มองเห็นลูกน้อง มองเห็นบริวารก็หงุดหงิด ลูกเต้าอะไรก็หงุดหงิด อารมณ์ความรู้สึกแม้กระทั่งคู่ครองก็หงุดหงิดนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินและการงานเนี่ยในเรือนการเงินน่ะก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็บริบทของการเงินทั้งหมดเนี่ยมันมีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างมากในช่วงเดือนครึ่งเดือนหลังธันวาคม เจ้าชะตาในระยะเวลาเนี้ยถามว่ามีเงินทองเข้าไหมแอดมองว่าเงินทองเนี่ยมีเข้ามาด้วยเรื่อยๆเป็นปกติแหละโดยเฉพาะการงานที่มันมาจากทางผู้ใหญ่ส่งให้อะไรพวกเนี้ยมันก็มาตามการงานการเงินแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องของงานต่างประเทศอะไรเงี้ยได้แต่แอดบอกเลยว่าเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลาเนี้ยใช้เงินอย่างไม่คิดหน้าคิดหลังใช้เงินเพื่อการพบปะสังสรรค์ใช้เงินเพื่อการเข้าสังคมใช้เงินเพราะจำเป็นที่ต้องสร้าง connection อะไรต่างๆก็ตามและบางคนเนี่ย การงานของคุณในช่วงระยะเวลานี้ก็มีเรื่องของการร่วมทุนร่วมหุ้น ถามว่าสำเร็จไหม แอดก็มองว่าสำเร็จ การงานดีขึ้นเรื่อยๆ ถามว่ามีเกณฑ์โยกย้ายไหม ระยะเวลานี้แอดว่าเป็นเกณฑ์เดินทางนะคะ เกณฑ์โยกย้ายใหญ่เนี่ย ดาวพฤหัสมันถอยหลัง บางคนอาจจะกลับมาทำงานที่เดิม หรือบางคนโยกย้ายไปทำงานไกล แต่ว่าได้ทำงานตำแหน่งเดิมจากที่เคยเลื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรับผิดชอบเดิม หรือกลับมานั่งเพื่อรักษาการงานเดิมอะไรเงี้ย เจ้าชะตาเนี่ยลักษณะของเงินและงานของคุณเนี่ยสอดคล้องกันเพียงแต่ว่าช่วงระยะเวลานี้มันมีเรื่องของการชิงดีชิงเด่นในการทำงานมากอยู่เหมือนกันนะคะ ดาวของคุณเนี่ยต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้ถามว่าตอบโต้ได้ไหม สู้เขาได้ไหมล่ะแอด ดาวของคุณมันสู้ทุกดวงเลยค่ะ มันสู้ทุกดวง แต่แอดมองว่าดาวที่ดีที่สุดของคุณในระยะเวลาเนี้ย ก็คือดาวพระอาทิตย์ ควรจะเป็นมิตรกับคนที่แม้จะเจ้ายศเจ้าอย่างและหน้าหมั่นไส้ใส่คุณคุณก็ไม่ต้องไปตอบโต้ ถ้าช่วงระยะเวลานี้สำหรับคนตกงาน คนรองาน คนย้ายงานเนี่ย คุณอาจจะได้งานที่มันอยู่ไกลสักหน่อยนะคะ แล้วบางคนสมัครงานทางไกลหรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ก็มีโอกาสได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ตำแหน่งงานเลื่อนขึ้นขยับขึ้นได้สำหรับบางคนนะคะ มีเกณฑ์ของการได้โบนัสไหม แอดว่าโบนัสก็ได้ไม่เท่าไหร่นะคะ ได้แบบต่ำกว่าเป้าที่วางเอาไว้นะคะ ในเรื่องของความรัก อืม ความรักต้องบอกว่า มีโอกาสพบรักหรือเจอคนถูกใจต่างถิ่นต่างแดน คนที่เป็นเพื่อนกัน คนที่อยู่ในหมู่คณะที่เดินทางร่วมกัน คนที่เจ้าชะตาไปวัดไปวาแล้วไปพบเจอคืออยู่ในสังคมเดียวกันนะคะ มีโอกาสพบเจอถูกใจปิ้งนะ ส่วนคนที่แบบคบกันมานานแล้วช่วงระยะเวลานี้อาจจะรอเปิดตัวนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตานีของคุณยังไม่ขยับนะ อาจจะต้องไปเปิดตัวนู่น ช่วงกุมภาก็คือดาวเริ่มมนนะคะ เจ้าตาไปฟังดวงปีหน้านะ แอดว่าชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะสุขสบายใจชื่นใจในคำทำนาย ช่วงระยะเวลานี้สำหรับบางท่านก็ถ้าเกิดมีคู่ครองแล้วเนี่ย ช่วงนี้อาจจะหมั่นไส้คู่นิดหน่อย คู่อาจจะเก๊กๆใส่แล้วก็มีพ่อแง่แม่งอนใส่กันนะเป็นเรื่องปกติ จริงๆแล้วมันก็สบายๆนะ ช่วงปลายปีถ้าเกิดเจ้าชะตาทำใจให้มันแบบสดใสร่าเริงได้นะคะ อ๋อ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบรักทางไกล เดินทางที่แอดบอกในตอนแรกไง ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้เนี่ยมีโอกาสพบเจอเกณฑ์ของคู่แบบคู่บุญบารมีเลยนะ เพราะว่าพระอาทิตย์เข้าไงนะคะ เกณฑ์ของคนที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าเป็นคู่ของเรา ส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วถึงแม้ยังไม่ได้แต่งงานระยะเวลานี้ก็ยังคุยกันทางไกล ยังมีกิจกรรมที่พูดคุยกันทางไกลแต่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ อืม เจ้าชะตาระยะเวลานี้สำหรับคนมีคู่ระมัดระวังบุตรหลานบริวารเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีกิจกรรมแปลกๆ ไปแข่งรถไปแข่งเล่นฟงเล่นไฟอะไรอย่างเงี้ยนะ เจ็บไข้ได้ป่วยระวังตรงนั้นด้วยนะคะ อ่า ตัวเจ้าชะตาขอย้อนไปที่คนโสดนิดหนึ่ง คนโสดที่มีคนเข้ามาจีบในระยะเวลานี้ ขอให้ลองเปิดใจพบพูดคุยดูนะคะ เพราะว่าเกณฑ์นี้แอดบอกแล้วว่าพระอาทิตย์เข้าในเรือนปัตตานีก็มีเกณฑ์ที่ว่าเขาจะเป็นคนค่อนข้างดีเพียงแต่ว่า ด้วยดาวพระศุกร์มันขัดใจอะเนาะ คุณก็อาจจะแบบว่าไม่อยากมีแฟนในช่วงระยะเวลานี้อยากทำงาน นะคะ ในส่วนของสุขภาพเป็นยังไง สุขภาพระวังเรื่องของการปวดท้อง แล้วก็เรื่องโรคอ้วนเราก็เตือนกันมาตลอดทั้งปีจนกว่าพฤหัสจะย้ายนะคะ เรื่องน้ำหนักตัวแล้วก็เรื่องของอารมณ์ความคิดในช่วงระยะเวลานี้ที่มันเครียด นะคะ เจ้าชะตาช่วงนี้นะคะ ทั้งหลายทั้งปวงแอดมองว่าบางคนมีโอกาสของการเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างแดน เดินทางไกลและมีความสุข ทั้งคนโสดและคนไม่โสดนะคะ มีโอกาสเดินทางไกลมีความสุขในการทำกิจกรรมร่วมกันกับคู่ ส่วนคนโสดก็มีโอกาสได้พบเจอคนต่างแดนด้วยที่แอดบอก นะคะ โดยรวมมาครึ่งเดือนหลังเนี่ย สบายๆ ยกเว้นในเรื่องของอารมณ์ตัวเอง ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกอย่าง เดินทางไปที่แห่งหนตำบลใดในช่วงสิ้นปี ก็ขอให้ได้รับโชค ได้รับความสำเร็จ ปลอดภัยทุกๆเส้นทางของการเดินทาง เพื่อที่จะเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยความสุขและสดใส ต้อนรับพฤหัสที่กุมรักเจ้าชะตานะคะ แล้วก็เจริญก้าวหน้าไปด้วยกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการฟังมาถึงนาทีนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ